หลังฟังคลิปนี้จบเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง สภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นกลางจริงไหม จากกรณีการรวมธุรกิจของทรูและดีแทคเพื่อแข่งขันกับเบอร์หนึ่งอย่าง AIS แล้วทำไมสว.เจตน์ ศิรธรานนท์จึงต้องลุกขึ้นอภิปราย และฝากถึงสภาองค์กรของผู้บริโภค เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาแบบนี้ล่ะ
กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา คือสภาองค์กรผู้บริโภคนี่จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 61 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะนั้นจึงเป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระ เมื่อเป็นอิสระก็อยากจะให้เป็นอิสระจริงๆ ตามที่ทางท่านเลขาคือท่านสาลีอ่องสมหวัง เพราะฉะนั้นงานของสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยมันจึงมีความสำคัญ แล้วก็เป็นความคาดหวังของคนไทยทุกคนรวมทั้งผม ผมชื่นชมยินดีสภาองค์กรผู้บริโภคที่จัดตั้งขึ้น เพียงแต่ว่าผมลุกขึ้นมาอภิปรายก็เพราะว่าอยากจะให้ทางสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง ให้มาสมกับไอ้งบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะครับ เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดี สมกับเจตนารมณ์ที่เขียนใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญแต่เหนือกว่านั้น สำคัญกว่านั้นอีก ถ้าหากว่าท่านต้องการให้เป็นไอคอนให้เป็นสัญลักษณ์ที่ประชาชนทุกคนคาดหวัง ท่านต้องเป็นกลาง ท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าได้ช่วยเหลือประชาชน แล้วทำตัวเป็นกลาง แต่มันมีประเด็นเรื่องของสื่อสารโทรคมนาคม ที่ท่านดูเหมือนว่าท่านจะไม่เป็นกลาง บริษัทที่2ควบรวมกับบริษัทที่3เพื่อสู้กับบริษัทที่1อันนี้ในความเห็นต่างของประชาชนก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเห็นว่าอย่างนี้แหละเป็นธรรม แล้วก็ถ้าหากว่าเรารู้กันว่าเมื่อควบรวมแล้ว2กับ3เนี่ย นะครับหรือถ้าเป็น1 2 3เนี่ย3มันจะหายไปก็กลายเป็น1กับ2มันก็สู้กันเพราะฉะนั้นมุมเนี้ยมันจึงดูเหมือนกับทางสภาองค์กรผู้บริโภคไปยืนข้างใดข้างหนึ่งเพียงแต่ว่าผมต้องการให้ท่านยืนอยู่ตรงกลาง ไม่เอียงข้างเพราะว่าการที่ไปร้องต่อศาลปกครองและศาลปกครองไม่รับคำร้องไอ้เดี๋ยวผมคิดว่ามันทำให้ท่านเสียอันนี้ผมเสียดายเพราะว่าสภาองค์กรผู้บริโภคคือความหวังครับ ความหวังของประชาชนทุกคน นะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าท่านทำตัว เป็นกลางที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยเหลือประชาชน ท่านจะได้รับความนิยมความชื่นชม เพิ่มขึ้นอีกเพียงแต่ว่าผมอยากให้ท่านยืนอยู่ตรงกลางอันนี้คือเป็นประเด็นที่ผมฝากไว้เพราะว่าผมกลัวว่าท่านจะถูกผลักหรือเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งผมอยากให้สภาองค์กรผู้บริโภคได้รับความเชื่อถือจากประชาชนอันนี้คือเจตนาที่บริสุทธิ์ที่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือฝากเอาไว้ด้วยไม่ต้องการคำตอบขอบคุณครับ